สวัสดีครับชาว BJ GAMER ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งเกมผ่าน Micro SD card นะครับ ก็ให้เราเข้าไปโหลดเกมที่เว็บไซต์ switch-xci.com หรือถ้าหาไฟล์เกมไม่เจอก็สามารถพิมพ์ชื่อเกมตามด้วย .nsp หรือ .xci ก็ได้นะครับ ไฟล์ที่ใช้โหลดก็เช่นไฟล์ nsp xci หรือ nsz ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น nsz ไฟล์ก็จะเล็กหน่อยครับ พอเราโหลดเกมเสร็จแล้ว เราก็ทำการเสียบ micro SD card เข้ากับคอมนะครับ เสร็จแล้ว send ไปที่ micro SD card ครับ ความเร็วขึ้นอยู่กับ micro SD card แล้วก็ขนาดของไฟล์เกมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการนำ micro SD card ใส่กลับเข้า Nintendo Switch ครับ ทำการบูตเครื่องครับ เสร็จแล้วเข้าแอป Tinfoil ครับ เข้ามาที่ Option นะครับ เช็คสถานะ Install Unsigned Code ก่อนนะครับ ต้องเป็น Yes นะครับ ถ้าเป็น No ให้กด A 1 ครั้ง กดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A plus เสร็จแล้วมาที่ File Browser ครับ เข้า SDMC ไป browse ไฟล์เกมที่ลูกค้าโหลดไว้เมื่อกี้นะครับ อยู่ไหนนะ นี่เอง เสร็จแล้วติดตั้งไฟล์เบสก่อนนะครับ เลือก location ที่จะติดตั้งครับ กด install จะมาอยู่ที่คิวนะครับ จะติดตั้งลงในเครื่องหรือว่าในเมมก็ได้นะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ การติดตั้งผ่าน micro SD card หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการลบไฟล์ใน micro SD card ทิ้ง เพื่อเคลียร์ storage ในเมมหรือว่าในเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เกี่ยวกับ ให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจ Nintendo Switch Jailbreak สามารถติดตาม หรือว่าทักเข้ามาที่เพจ Line หรือว่า Shopee ของทางร้านได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ